จริงๆก่อนที่จะเริ่มปลูกผักอะไรสักอย่างเนี่ยเราอาจจะต้องลองถามตัวเองก่อนว่าเราชอบกินผักอะไร คือเคล็ดลับทุกคนมันอยู่ที่การปรุงดินเว้ย ปรุงดินเนี่ยเหมือนการปรุงกับข้าวเลยทุกคน ต่อไปเราก็จะโรยเมล็ดทานตะวันของอร่อยที่สุดก็คือ เรามารอดูกันว่า 5-7 วันเนี่ยมันโตไหม
5 4 3 2 1 สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Peach Panicha วันนี้มารีวิวการปลูกผักกินเองครั้งแรกสำหรับมือใหม่หัดปลูกปลูกผักไม่เป็นปลูกผักไม่โต จะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย
ต้องบอกก่อนเลยทุกคนคือเราเป็นคนปลูกผักไม่เก่งแล้วก็ไม่รู้เรื่องการปลูกผักเลยแต่เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะลองปลูกผักกินเองดูบ้างมันจะยากไหมนะคือตอนแรกเราก็เคยหาข้อมูลแล้วเรารู้สึกว่ามันยากมันต้องปรุงดินมันต้องทำนู่นทำนี่ก็เลยไม่ได้ลองทำสักทีไม่ได้เริ่มทำอะไรสักทีจนไปเวิร์กช็อปกับ Greenery นะคะได้ไปพูดคุยกับพี่โอฮิปอินซีฟาร์มเนาะคือเขาก็มีวิธีการปลูกผักฉบับที่ทำได้ง่ายๆอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าพอเราได้ไปเรียนรู้จริงๆอ่ะเฮ้ยมันง่ายกว่าที่คิดถ้าเรารู้สึกว่ามันยากอ่ะเราก็จะไม่ได้ลงมือทำอะไรสักทีเนาะจริงๆก่อนที่จะเริ่มปลูกผักอะไรสักอย่างเนี่ยเราอาจจะต้องลองถามตัวเองก่อนว่าเราชอบกินผักอะไรเพื่อว่าถ้าเราปลูกผักที่เราชอบเนี่ยเราก็อยากจะดูแลมันเราก็อยากจะเฝ้ารอที่จะกินมันถูกไหม สิ่งแรกคือปลูกผักที่ชอบ2คือเรารู้สึกว่าถ้าปลูกผักที่มันโตง่ายอ่ะเราจะมีแรงบันดาลใจมีกำลังใจในการปลูกผักต่อไปเพราะว่าเราเห็นมันว่าเฮ้ยเราสามารถทำได้ปลูกผักอื่นๆก็คงจะไม่ยากหรอกสำหรับเราเนี่ยไม่รู้จะปลูกรอดไม่รอดขอลองปลูกแบบผักง่ายๆก่อนละกันที่แบบ7วันกินได้เลยอ่ะอยากเห็นผลเลยพี่โอเลยแนะนำค่ะว่าเนี่ยขนาดเด็กอนุบาลยังปลูกได้เลยนะแกถ้าแกปลูกไม่ได้เนี่ย ต้องพิจารณาแล้วนี่เลยทุกคนเราเลยลองปลูกต้นอ่อนทานตะวันที่โตได้ภายใน7วันกินได้เลยวิธีปลูกเนี่ยนะก็ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากคือเคล็ดลับทุกคนมันอยู่ที่การปรุงดินเว้ยคือพี่โอเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะใครที่ปลูกผักแล้วไม่โตเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเรามือร้อนหรืออะไรหรอกบางทีมันอยู่ที่ดินที่เราต้องใช้ในการปลูกด้วยบางทีดินมันหนาเกินไปหรือดินมันไม่เหมาะสมกับผักของเราอ่ะเมล็ดพันธุ์อ่ะมันก็เลยไม่สามารถจะเติบโตได้วันนี้พี่โอเลยมาแชร์วิธีการปรุงดินจ้ะปรุงดินเนี่ยเหมือนการปรุงกับข้าวเลยทุกคนก่อนอื่นก่อนจะไปปรุงดินเนี่ยขอเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยละกัน 1 ก็คือมีเมล็ดทานตะวัน 2 ตะกร้าพลาสติกหรือตะกร้าอะไรก็ได้สำหรับปลูกผักเนาะ 3 ดินถุงที่หาซื้อได้จากร้านต้นไม้ทั่วไป 4 ขุยมะพร้าว 5 ขี้เถ้าแกลบดำ 6 ขวดน้ำหรือว่าจุกรดน้ำเนาะเอาไว้มาแบบรดน้ำตอนท้ายเตรียมตัวเสร็จและเตรียมของเสร็จได้เวลาลงมือแล้วจ้าวิธีแรกทุกคนก็คือเราที่เราบอกเนาะว่าพี่โอบอกให้เราปรุงดินกันก่อนก็คืออย่างแรกคือต้องร่อนดินถุงร่อนขุยมะพร้าวร่อนขี้เถ้าแกลบเนี่ยด้วยตะกร้าอันนึงนะแล้วก็พอร่อนเสร็จเนี่ยเราก็เอาดิน ทั้ง 3 อันน่ะที่ถูกร่อนแล้วอ่ะมาแบ่งเป็นสัดส่วนนะทุกคนเป็นสัดส่วน2ต่อ2ต่อ1ก็คือมีดินและขุยมะพร้าวเนี่ย2ส่วนขี้เถ้าแกลบเนี่ย1ส่วนเราอาจจะกะๆก็ได้ไม่ต้องแบบเฮ้ยเป๊ะอะไรขนาดนั้นแหละเนาะต่อไปเนี่ยเราก็คลุกเคล้าเหมือนแบบทำกับข้าวทุกคนคลุกแบบส่วนผสมคลุกตัวเจ้าดินเนี่ยให้เข้ากันดีนะแล้วก็เตรียมไอตัวตะกร้าที่เราจะมาปลูกอะไว้เลยก็คือว่าเอาใยมะพร้าวเนี่ยมาปูลงตะกร้าก่อนบางๆนะบางๆเพราะว่าใยมะพร้าวเนี่ยพี่โอบอกว่าจะทำหน้าที่ปิดรูถาดไม่ให้ดินร่วงทะลุลงไปแล้วก็ยังเป็นแบบเหมือนชนวนกันความร้อนจากพื้นสู่เมล็ดด้วยต่อไปค่ะทุกคนก็ใส่ดินที่เราผสมไว้ดินที่เราปรุงไว้นะใส่ลงไปในถาดตะกร้าของเราแล้วก็ให้เหลือความสูงจากขอบเนี่ยนิดหนึ่งโดยไม่ต้องเอามือไปกดดินนะทุกคนไม่ต้องเอามือไปกดให้มันแน่นๆต่อไปเราก็จะโรยเมล็ดทานตะวันลงไปบนดินเลยของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน ใช่ไหมฉันร้องถูกใช่ไหม <laughs> ก็โรยเมล็ดไปนะทุกคนก็เกลี่ยให้ทั่วถาดโดยไม่ให้มันแบบน้องไม่ต้อง ซ้อนกันน่ะวางให้น้องกระจายกระจายแล้วก็เอา ดินบางๆเนี่ยกลบไปนิดหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายทุกคนก็รดน้ำนะเช้าเย็นเลยแล้วก็ถ้าดินยังชื้นอยู่ก็อาจจะแค่วันละครั้งก็ได้ วางไว้ที่แดดรำไรอะไรประมาณนี้แล้วพี่โอก็บอกว่าการเพาะต้นอ่อนอาจจะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเนาะเพราะว่าเมล็ดพันธุ์อาจจะมีสารที่เลี้ยงต้นอ่อนอยู่แล้วทีนี้ทุกคนเรามารอดูกันว่า 5-7 วันเนี่ยมันโตไหม
แตนแตนแตนนี่คือวันที่7ค่ะทุกคน ว้าวหนอนโตแล้ว แต่ว่าเรียกว่าในกระถางก็จะน้อยๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงที่น้องเนี่ยหล่นไปตรงข้างบ้านข้างรั้วเรานะ <laughs> เปลือกเขาหลุดออกมาละ นี่พร้อมทานแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดนะจ๊ะ ตัดแล้วก็ใส่กล่อง เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปต่างจังหวัด เดี๋ยวผักจะเน่าเอา เก็บผักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาทำอาหารกัน ทุกคนคะ นี่คือน้องที่ไม่ได้ดูแลพิถีพิถันอะไรมาก หล่นตรงข้างรั้วบ้านเราเอง ดูดิ โตแบบตัวยาวมากเลยอะ เขาเรียกว่าน้องเนี่ยอยากเติบโตนอกกระถางนะคะ อยากเป็นอิสระ โห น้องยาวมาค่ะ เดี๋ยวมาตัดจากตรงนี้กัน แม่และอันเนี้ยคือไม่ได้ดูแลด้วยนะทำไมน้องโตกว่า
ก็มันแม่รดน้ำในกระถางแล้วน้ำมันหล่นลงไปเปล่า
ใช่เหรอ
ใช่
นี่นะคะทุกคนก็ถอดไอตัวที่มันเป็นเปลือกดำๆของต้นอ่อนทานตะวันออกแล้วก็เอามาล้างน้ำแล้วเดี๋ยวเราเก็บใส่กล่องไว้เอาไว้ทำอาหารวันต่อไป วิธีเก็บผักที่สวยงามนะคะ เราไปอ่านมาก็คือต้องล้างให้สะอาดแล้วก็นี่ซับน้องๆให้แห้งๆนะคะ อย่างเบามือนะคะอันนี้เรียกว่าเบาไหมกรอบๆเลยเนี่ย <laughs> ซับน้องๆนะคะซับน้องๆแล้วก็เดี๋ยวเอาทิชชู่คลุม อีกที ชั้นเดียวน่าจะพอนะคะ เสร็จแล้ว ประมาณนี้ค่ะทุกคนคือหลังจากที่เราเก็บใส่กล่องเนี่ยก็คือไว้ได้อีกประมาณ1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์อะผักยังไม่เน่าเลยวิธีนี้ work มากปังมากแล้วก็จะบอกว่าตอนนี้แอบปลูกผักกวางตุ้งอยู่น้อยๆอันนี้ของน้อง มันกำลังจะโตนะคะทุกคนก็บอกเลยค่ะว่าทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้หรือว่าลองไปปลูกผักกินเองได้ที่บ้านง่ายๆเนาะยังไงก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกมานะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe จะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ Peach Panicha.